นบถือคติที่ว่านกที่ตื่นเช้าก็จะได้กินอาหารก่อนเสมอ มาเที่ยวแบบนี้ทั้งทีก็ต้องตื่นแต่เช้าจะได้เห็นวิถีชีวิตของผู้คนที่หมู่บ้านแม่แจ๋มกันได้ชัดเจนขึ้นค่ะ
ที่แม่แจ๋มแห่งนี้นะครับ แดดมาในช่วงสายๆ เพราะว่าที่นี่เนี่ยอยู่กลางหุบเขาครับแต่ว่ามีแสงแดดแล้วอากาศก็ยังเย็นนะครับยังแบบค่อนข้างหนาวและนอกจากนี้ครับยังมีอากาศที่บริสุทธิ์อีกด้วยครับ
หมู่บ้านแม่แจ๋มเล็กนิดเดียวค่ะ เดินเล่นจากบ้านพักก็ไปได้แทบจะทั่วหมู่บ้านแล้ว ผู้คนที่นี่ใจดีและทักทายคนแปลกหน้าแบบไม่มีเคอะเขินกันเลยค่ะ
กำละห้าบาทเนี่ย อร่อยอร่อย
เอาไปทำอะไรได้บ้างครับ
เอาไปแกง
อืม
ที่เรากินผักกาดจออะ
เหมาหมดเลยฮะ
ไม่ได้เหมา
เดินเล่นมานะครับในบริเวณของบ้านแม่แจ๋มแห่งนี้ก็จะมีป้ายบอกทางมาเรื่อยๆนะครับเดินตามป้ายมาก็มาถึงที่นี่ครับที่เรียกเขาวัดวัดแม่แจ๋มอืมที่นี่มีประชากรค่อนข้างที่จะน้อยครับมีอยู่ไม่กี่หลังคาเรือนครับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบหลังคาเรือนรวมแล้วก็จะมีเป็นทั้งคนเมืองด้วยนะครับชาวมูเซอร์หรือว่าชาวละหูแล้วก็ยังมีชาวเยาอีกครับ อย่างวัดนี้ที่เดินทางมาตามป้ายนะครับมานึกว่าจะเจอวัดใหญ่ๆจริงๆแล้วไม่ได้เจอขนาดที่เป็นวัดใหญ่หรือว่ามีคนมาใช้พื้นที่ในการทำพิธีต่างๆแต่วัดนี้ถือว่าเป็นวัดร้างนะครับแต่ว่ายังมีการเก็บและบูรณะรักษาเอาไว้ส่วนคนที่จะไปทำพิธีต่างๆได้เนี่ยก็คงจะไปวัดที่ย้ายไปอยู่ด้านบนครับ
น่าชื่นชมชาวบ้านที่นี่นะคะ ที่เขายังคงรักษาวัดเก่าแก่ประจำหมู่บ้าน ที่เป็นฝีมือช่างพื้นถิ่นแท้ๆเอาไว้ ถึงเวลาจะผ่านไปวัดแม่แจ๋มก็ยิ่งทรงคุณค่ามากขึ้นเท่านั้นค่ะ
โอ้ได้ยินเสียงอะไรครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในดีกว่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับโอ้โหเสียง
สวัสดีเจ้า
กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ก็ได้เจ้า
อ๋อกรอได้อยู่เหรอครับอืมนี่ทำกันทุกบ้านเหรอครับ
ก็ได้ไว้ทอผ้าเจ้า ทำกันทุกคน
ทำทุกคนอยู่แล้วทุกบ้านทอนี่ทอขายหรือว่าทอใช้กันเองครับ
เป็นผ้าของของศิลปาชีพของพระราชินีเจ้าเปิดส่งมาให้ทอเจ้า
อ๋อ ครับอันนี้มีหลายสีอ่ะ
อันนี้ลาย
อันนี้ลายเรียกว่าลายอะไรครับ
ลายเก็ดเต่า ลายเก็ดเต่าเจ้า
อ๋อเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ฮะอืม
เจ้า
เขาสั่งลายไหมครับหรือแต่ละลายที่ที่มาเขาจะมีการสั่งลายมาก่อน
มัน ที่ทำอยู่ทุกวันมันมีลายเก็ดเต่ากับลายผ้าพื้นนะเจ้าลายธรรมดาอย่างนี้นะเจ้า
อ๋อ ลายพื้นๆเป็นผ้าธรรมดาเลย
เจ้าลายพื้นพื้นเจ้า
อืม
ผ้าของชาวบ้านที่นี่ไม่ได้ทอขายให้กับนักท่องเที่ยวทั่วไปนะคะ เพราะจะทอส่งให้กับศูนย์ศิลปาชีพพิเศษเท่านั้น เรียกว่าสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านได้เป็นอย่างดีเลยละค่ะ มาเที่ยวหมู่บ้านแม่แจ๋มก็จะต้องไม่พลาดการไปชมน้ำตกขาอ่อน ซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านไปประมาณ ห้าร้อย เมตรค่ะ
ทำไมถึงได้ชื่อว่าเป็นน้ำตกขาอ่อนล่ะครับ
ก็ในความคิดนะครับมันผู้ที่ได้มาก็ยังไงจะได้คิดสองแง่สองมุม
อ๋อ จะคิดว่าเอ๊ะ
<laughs> จริงๆ ครับ
ลงไปเนี่ยจะเจออะไรที่เป็นขาอ่อนหรือเปล่า
มัน ครับครับ
หรือถ้าลงไปแล้วขาเนี่ยจะอ่อนจะไม่มีแรงหรือเปล่า
ครับ
ผมคิดอยู่สองอย่างเหมือนกัน
สองแง่สองมุม
<laughs> โอ้โห นี่เรายังเดินไม่ทันถึงนะฮะน้ำตกขาอ่อนเลยนะครับ แต่ว่าสะดุดตากับป่านะฮะที่เป็นแบบผืนป่าที่แบบแน่นขนาดขนาดนี้ มีวิธีการดูแลอนุรักษ์ป่ายังไงบ้างครับผู้ใหญ่สุขคำครับ
พอดีเป็นเขตอุทยานแจ้ซ้อนนะครับ
ครับ
แต่ทางอุทยานได้กันพื้นที่ไว้ให้ชาวบ้านทำกินแล้วก็ที่เห็นเป็นป่านี่ก็ให้ชาวบ้านดูแลให้ป่านี่ให้มันทึบอยู่อย่างนี้ให้มันคงเหมือนเดิมทุกอย่างครับ
อืม
ส่วนที่ชาวบ้านจะหากินอะไรนะก็ตามภาษาชาวบ้านครับ
ครับ
ก็เราก็ไม่ว่ากัน
ชาวบ้านสามารถเข้าไปหากินในพื้นที่ของอุทยานได้ไหมครับ
ได้ครับแต่เป็นสัตว์นี่ไม่ได้
สัตว์นี้ห้ามล่า
ครับครับ
อย่างเห็ดสามารถเข้าไปเก็บออกมาได้
ครับครับได้
อันนี้ใบชาใช่ไหมครับผู้ใหญ่ครับ
ครับครับใบชาหรือ
อืม
ชาวภาคเหนือเขาเรียกว่าเมี่ยง
เขาเอาไว้ทำอะไรบ้างครับ
ก็ทำเป็นชายอดนะครับที่เขาขายกันท้องตลาด
อ๋อใบชาก็คือเก็บยอดแบบนี้นะฮะ
ครับครับใบชาเก็บยอด
ก็ถือ
ครับครับ
ถือว่าเอาไปทำชา
ครับถ้าเราจะเก็บเป็นเมี่ยงเราต้องเก็บเป็นใบอย่างนี้ครับอย่างนี้ถ้าเก็บ
อืม อ๋อ ประมาณประมาณอย่างนี้ได้ไหมฮะ
เมี่ยงนะครับครับครับ
ประมาณอย่างนี้ได้ไหมฮะ เมี่ยง
เอ่อได้ครับ
เมี่ยงแล้วเขาไปทำอะไรครับ
คือคนทางเหนือนี่เราทำเก็บอย่างนี้แล้วไปนึ่งให้ให้มันสุกเขาก็ไปขายไปหมักไปกินทำเป็นอมเมี่ยงอมเมี่ยงเนาะคนที่เคี้ยวนี่บ่อยๆกินทุกวันนี่
เอาไปกิน อืม
ไม่มีโรคเบาหวานครับตัวนี้
อ๋อ
ไม่มีจริง
ก็เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งของคนที่นี่นะครับเขาใช้
ๆครับ ครับเป็นวิถีของชาวบ้านมาตรงนี้
อืม
ก็ทำสวนเมี่ยงสวนชามาตลอดครับ
ครับ พี่ใหญ่ครับทำไมตรงนี้พอลงมาข้างล่างทำไมเป็นป่าไผ่ครับทำไมป่ามันถึงมีการเปลี่ยน
ตรงนี้คือมันอยู่ริมน้ำครับมันก็ไม้ประเภทนี้จะจะออก
อืม ใกล้กับที่มีน้ำ
ใกล้ๆกับแม่น้ำ
อืม
ครับเป็นธรรมชาติของมันนะครับ
อืม
เอาไปปลูกบ้านก็ได้
อืม
ชาวบ้านก็กินนอมันก็ได้นะครับตรงนี้
อ๋อ
จากสารได้ครับ
อืม
จากสารก็ได้
ถึงหรือยังครับพ่อ
ครับถึงน้ำตกแล้วครับสวยไหม
อ๋อ
ครับ
แต่ว่าลงมาแล้วก็ยังไม่เห็นรู้สึกขาอ่อนอะไรเลยนะครับ
นี่แหละน้ำตก
ไม่เห็นชื่อเหมือนน้ำตกเลย
ก็ไม่เป็นไรน้ำตกขาอ่อนเดี๋ยวขาขึ้นนะจะรู้สึกเอง
<laughs> คือขาขึ้นแล้วเดี๋ยวขาจะอ่อนจริงๆฮะ
ขาขาครับครับขาลงไม่เป็นไรขาขึ้นครับ
อ๋อ วิธีการที่จะมาเที่ยวน้ำตกแห่งนี้เนี่ยหลายๆคนต้องเดินลงมาด้านล่าง ถ้าลงมาในช่วงหน้าฝนเนี่ยต้องระมัดระวังมากไหมครับ
ครับระมัดระวังมาเพราะทางมัน เป็นหน้าดินแล้วมันลื่นครับหน้าฝนฝนจะตกชุกดินมันก็ลื่นครับเพราะของเรามันเป็นดินร่วนเราไม่ให้แขกลงมาเมื่อ
อืม อืม
เรารู้ว่าจะมีน้ำไหลบ่าแต่ลงมาชมได้ตลอดแต่ว่าห้ามเล่นน้ำในช่วงหน้าฝนไงครับ
อ่า มีวิธีการดูแลต้นน้ำยังไงบ้างครับ
ชาวบ้านเนี่ยสำคัญ
ครับ
มีส่วนร่วมมากๆคือเราก็บอกให้เขาห้ามทิ้งขยะทุกสิ่งนะครับที่ลงในแม่น้ำเพราะว่าน้ำตกของเราอยู่
อืม
ใต้หมู่บ้านนะครับเพราะนั่น
อืม
เราต้องให้สะอาดพอสมควรนะครับชาวบ้านก็ปฏิบัติกันทุกคนครับไม่ไม่ทิ้งขยะอะไรลงแม่น้ำเพราะงั้นเกิดนักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวนะครับเขาจะเห็นเศษขยะก็ไม่อยากมาครับครับชาวบ้านเข้าใจดี
อืม ครับ อืม มื้อเที่ยงของคุณวันนี้จะเป็นยังไงผมไม่รู้ครับแต่วันนี้ของผมอาหารอร่อยๆกับความสวยงามของธรรมชาติ อิจฉาผมไหมครับ
แม้บรรยากาศแบบนี้ใครๆก็อิจฉาทั้งนั้นแหละค่ะ อาหารมื้อเที่ยง อากาศเย็นสบาย ใกล้สายน้ำตก ใครเห็นก็เป็นต้องตาร้อนเผาแน่นอนละค่ะ
จะขาอ่อนหรือไม่อ่อนเนี่ยดูตอนขึ้นนี่แหละครับ พอเราด้วยครับ ไอ เชื่อแล้วครับ ขาอ่อนหมดแล้ว ไปต่อครับ
ก็ทางขึ้นน่ะชันขนาดนั้นก็คงจะมีขาอ่อนกันบ้างตามชื่อของน้ำตกแน่นอนค่ะ
ไป นะ มานะ มานะ ไป นะ เที่ยวไทยคลึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ